สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาววันอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง หายหน้าหายตาไปนานสำหรับการทำนายแบบ วันเกิดนะคะ คลิปนี้เป็นของชาววันอาทิตย์1เดือนเต็มเดือนพฤศจิกายนเรามาดูกันนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก การย้ายของดาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่ละท่านก็ไปฟังในคลิป12ราศีได้นะคะ คลิปนี้จะ เรามาพูดถึงเรื่องไพ่อย่างเดียวเลยเพียวๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่าชาววันอาทิตย์1เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนตัวเองก็ต้องระวังให้ดีๆนะกลางเดือนไปแล้วอะมาดูกันค่ะชาววันอาทิตย์ตัวตนของคุณบ่งบอกถึงความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะอวบอั่นขึ้นด้วย นะคะ ช่วงนี้การติดต่อการค้าธุรกิจต่างๆ ทุกประเภทจะส่งผลดีให้กับคุณมากๆนะคะ กับคู่ค้าต่างๆใครที่เป็นอาชีพค้าขาย ยิ่งส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทอง ใครที่ ทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็จะมีโอกาสรวมไปจนถึงอาชีพอื่นๆ ทั่วไปของชาววันอาทิตย์เองนะคะ ในเรื่องของการเงินบางท่านจะมีโอกาสมีโชคการเงิน มาจากทรัพย์สินสินทรัพย์ได้ขายที่ขายทางได้ โชคการเงินมาจากผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้นะคะ โชคการเงินมาจากคนในบ้านได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ภายในบ้านของคุณน่าจะมีโอกาสอะไรเกิดขึ้น หรือจะมีข่าวดีกับญาติก็ยังได้นะคะ ของชาววันอาทิตย์เอง ส่วนชาววันอาทิตย์เอง ช่วงนี้การติดต่อการสื่อสารไปตกตำแหน่งบุตรบริวาร นะคะก็ระวังปัญหาร้อนๆหรือระวังปัญหาตัวเองอีโก้ตัวเองก็ได้อีโก้ตัวเองอีโก้คนใกล้ตัวได้หมดนะคะของชาววันอาทิตย์ ส่วนช่วงนี้ การทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อนะคะ หรือมันจะมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณจะต้องรีบเร่ง รีบตัดสินใจ รีบแก้ไขด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ หรือเดี๋ยวขอขยายนะคะ ในตำแหน่งรู้สึกว่าในตำแหน่งปัญหาเกิดไพ่ปัญหาเกิดขึ้น แต่ก็เชื่อว่ามีปัญหาอะไรคุณก็น่าจะแก้ไขสะสางปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วย สุขภาพร่างกายค่ะ นะสุขภาพร่างกายจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณ รวมไปจนถึงปัญหาการออกงาน การเปลี่ยนงานการย้ายงาน ปัญหากับผู้ใหญ่ในสายงานนะโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือน 17 ไปแล้วเนี่ย ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอันนั้นนะคะว่าจะไม่พูดถึงดาวละ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารอาทิตย์ผิดอังคารนะคะ เป็นคู่ศัตรูกันนะ คู่ขัดแย้งกันนะคะ ก็ระวังการผิดใจกันกับใครบางคนได้ รวมไปถึงปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย รวมไปจนถึงปัญหากับใครก็ตาม ปัญหากับบริวารลูกน้องได้หมด นะคะตรงนี้ก็ควรระมัดระวังปัญหารวมไปจนถึงระวังปัญหาในเรื่องของ งานที่มันผิดพลาดไว้บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสาร การตกลงนะ ช่วงนี้ โชคดีบางทีก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของเอาเงินเก่าๆออกมาใช้ด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยใครรอเงินเก่าๆใครรอเงินทางไกลอยู่ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะรวมไปถึงช่วงนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีโชคด้วย นะคะความหมายไพ่ออกมาแบบนี้เดี๋ยวขอขยายในเรื่องของงานนิดนึงนะคะคืออะไร ใครจะไปไกล มีโอกาสรวมไปจนถึงบางท่านออกงานแต่มาทำอาชีพส่วนตัว นะคะอาชีพอิสระรวมไปจนถึงใครที่ว่างงานอยู่ ช่วงนี้อาจจะได้งานฟรีแลนซ์บ้างอาจจะได้งานแบบว่าเป็นจ็อบบ้าง รวมไปจนถึง ช่วงนี้คุณอาจจะฝึกงานทดลองงานอยู่ก็ได้นะคะการฝึกงานการทดลองงานอะไรอย่างนั้นได้หมดทั้งนั้นนะคะของชาววันอาทิตย์ส่วนในเรื่องของบ้านค่ะใครอยากมีบ้านมีรถมีโอกาสได้บ้านได้รถ นะคะตรงนี้ด้วยในเรื่องของบ้านแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีแนวโน้มได้ไกลบ้านหรือบางท่านได้บ้านใหม่บางท่านได้ถิ่นฐานที่อยู่อาศัยใหม่ นะคะใครทำการค้าการติดต่องานทางไกลธุรกิจทางไกลงานต่างประเทศนะคะงานการเดินทางงานที่ไปเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลออนไลน์ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีก็หมายถึงแหล่งเงินของคุณเองการเงินความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความมั่นคงความสมปรารถนาเกิดขึ้นด้วยของชาววันอาทิตย์นะคะส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัว ช่วงนี้อาจจะมีโชค อะไรหรือเปล่าหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้พบปะเครือญาติเก่าๆด้วยไหมหรือจะ มีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านเอกสารทรัพย์สินด้วยหรือเปล่ารวมไปจนถึงรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวาร ได้เหมือนกันนะคะคู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวบางคู่เนี่ย มีความประสงค์มากๆตั้งใจอยากจะมีลูกนะเนี่ย ฮะ หรือเปล่าเอ่ยหรือความคิดอยากจะมีมันเกิดขึ้นน่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักค่ะคิดมากคิดเยอะ นะคะใครที่มีปัญหาความรักมาแล้วอ่ะอารมณ์จริตคิดมากคิดเยอะอารมณ์ไปนึกถึงได้รวมไปจนถึง ความรักของคุณมันตกตำแหน่งของรักสามเศร้าเราสามคนนะเนี่ยของชาววันอาทิตย์ นะคะคนของคุณเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้คุณอาจจะมีปัญหากับคนของคุณได้หมดว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือคุณกับเขามันมีในเรื่องการหึงหวงต่อกัน การทะเลาะกันวิวาทะต่อกันทั้งนั้นส่วนสำหรับ คนโสดมีโอกาสได้พบคนทางไกลได้คนมีตำหนิได้ รักคนที่เขา เป็นคนเก่าๆคนรู้จักเก่าๆได้ไหมก็ยังได้นะคะในช่วงนี้ด้วยทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาววันอาทิตย์ค่ะนะคะจะเป็นยังไงบ้างแต่ละเรื่องเด่นที่สุดก็คือในเรื่องการเงินของคุณ บางท่านจะมีโชคการเงินเกิดขึ้นโอกาสการเงินเกิดขึ้นแต่บางท่านก็จะมีเหตุค่าใช้จ่ายการทำบ้านการปรับปรุงบ้านเหมือนกันซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ทั้งนั้นนะคะทีนี้เรามาดูกันชาววันอาทิตย์ค่ะ <coughs> มาดูงาน การงานของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างงาน ใครรอข่าวดีงานใหม่จะมีโอกาสได้ข่าวดีงานใหม่หรือใครรอการบรรจุใครรอแบบว่า ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะที่ตะกี้เอ่ยขึ้นมาเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณว่างงานก็ได้แต่คุณก็จะมีโอกาสการได้งานใหม่สำหรับบางท่านที่ว่างงานตกงานมาเดินเตะฝุ่นมานะคะใครต้องการเปลี่ยนแปลงงานจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนและก็เปลี่ยนแปลงเพราะคุณกำลังจะออกงาน บางท่านมีปัญหาในสายงาน ด้วยเช่นกันนะปัญหากับคนใกล้ตัวหรือเราอาจจะโดนกดดันก็ได้โดนอะไรก็ตามที่คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงความไม่ยุติธรรมความไม่ถูกต้องได้หมดนะคะตรงนี้มันมีในเรื่องของปัญหาในสายงานการไม่เข้าใจกันหรือการทำงานสวนทิศสวนทางกันมันคือความกดดันของคุณนะคะตรงนี้ด้วยหรือช่วงนี้ชาววันอาทิตย์คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการจัดการเอกสารการงาน ที่ต้องรีบเร่ง ที่มันมีปัญหาหรืออยู่ดีมีปัญหาปุบปับให้แก้ไขงานอันนี้ก็เกิดขึ้น นะคะ โอ้ออกงานจ้าหลายท่านนะคะพอหลายๆท่านอึดอัดมากๆเลยอึดอัดกับความกดดันนะ อึดอัดกับอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเขาเล่นพรรคเล่นพวกกันก็ได้ นะคะตรงนี้ได้หมด แล้วก็ บางทีอ่ะเราอาจจะเจอในเชิงลักษณะคนรอบข้างอ่ะ สไตล์พวกประจบสอพลออย่างเงี้ยได้ไหมได้ นะคะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงส่วนใครอยากจะเปลี่ยนไปไกลอยากจะเดินทางไกลอยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสที่ดีรวมไปถึงข้อตกลงกับธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกล รวมไปจนถึงใครที่อยากจะบุกเบิกอยากจะเปิดธุรกิจอยากจะเปิดร้านอะไรของคุณเองร้านอาหารร้านอะไรของคุณก็ว่ากัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีด้วยนะคะของชาวอาทิตย์ถ้าใครอยากจะบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆของคุณเองนะคะมีโชคเข้ามานะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะมีในเรื่อง ของการแก้ไขปัญหา หรือคุณจะมีในเรื่องของ ไม่ว่าเจอปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาอะไรที่มันหนักหน่วงใหญ่ คุณก็สามารถ เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้เหมือนกันนะคะแต่ระมัดระวังอย่างเดียวในเรื่องของอะไรที่มันแรงๆนะคะแรงๆเกิดขึ้นในการทำงานของคุณนะคะในการทำงานบางทีเราอาจจะเจอคนแรงๆก็ได้บางทีเราอาจจะเจอแบบพวกอันธพาลได้หมดนะคะตรงนั้นได้หมดทั้งนั้น ก็ ให้คุณระวังไว้บ้าง นะคะ ส่วน ช่วงนี้ใครทำงานที่ปรึกษาใครทำงานเบื้องหลังใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอทนายชื่อเสียงความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะงานพวกจำพวกเหล่านี้ นะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาด้วยเช่นกัน งานที่ปรึกษางานเบื้องหลังงานที่ต้องใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ งานที่ต้องลุยๆงานหนักๆงานปรับงานแก้ได้หมด มาดูการเงินค่ะของชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง การเงินการทองของคนวันอาทิตย์นะคะ การเงิน โอกาสมาจากงานค่ะเงินโชคเงินมาด้วย นะโชคโอกาสอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นและบางท่านกำลังจะมีโชคความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง นะคะรวมไปจนถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานก็คือความสำเร็จของคุณเองที่คุณได้เปลี่ยนงานใหม่เกิดขึ้นใครอยากจะไปไกลหรือรวมไปจนถึงเงินทางไกลได้ค่าใช้จ่ายอาจจะมีค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะ นะคะตรงนี้ด้วยบางท่านนะคะจะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะหรือค่าใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็น นะคะรวมไปจนถึงใครที่คาดหวังเงินรอคอยเงินอยู่ อึดอัดไม่ได้ข่าวเลยในเรื่องของการเงินที่เรารอคอย เงินหนี้เก่าได้ทั้งนั้นบางท่านก็มีลูกหนี้ นะคะก็เรียกว่า ต้องทวงแล้วล่ะเพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันไกลตัวจังนะคะ ส่วน สำหรับบางเคสเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ การทำงานหาเงินส่วนหนึ่งโชคของคุณอีกหนึ่งส่วนบางท่านกำลังจะมีโชคแต่โชคตรงนี้มันอาจจะเป็นโชคในลักษณะงานธุรกิจผลประโยชน์ทางไกลนะงานที่ต้องใช้ความคิดไอเดียก็ได้หรืองานที่ประเภทกล่าวไว้แล้วก็จะต้องมีโอกาสในเรื่องของการเงินการทอง นะรวมไปจนถึงช่วงนี้ชาววันอาทิตย์คุณอาจจะได้โชคกับผู้หลักผู้ใหญ่ใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่เข้ามาส่งเสริมคุณด้วยการเริ่มต้นการลงทุนการบุกเบิกอะไรใหม่ๆมันย่อมมีอุปสรรค นะคะตรงนี้มันอาจจะยังไม่ได้อะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางซะทีเดียวหรือจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการลงทุนเพิ่มอะไรแบบนั้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินบางทีก็ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านักค้านักขาย นะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านักค้านักขายเนี่ย เงินมันมาอยู่แล้วนะคะตรงนี้ต้องชี้แจงไว้นิดนึงแต่ถ้าใครจะลงทุนทำอะไรช่วงนี้ห้ามประมาท นะห้ามประมาทหรือจะลงทุนร่วมก็อย่าประมาทรวมไปจนถึงช่วงนี้บางท่านจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการทำบ้านการปรับปรุงบ้านการต่อเติมบ้าน นะคะหรือจะมีเหตุอะไรที่ จ่ายต้องจ่ายแบบปุบปับด้วย มีเงินจ่ายออกไปนะเนี่ยมีค่าใช้จ่ายออกไปแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเยอะด้วยแต่คุณก็ยังมีแหล่งเงินเข้ามาหมุนเวียนค่ะชาววันอาทิตย์นะคะนี่คือในเรื่องของการเงินโอ้โห บางทีอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายด้วยนะ ผ่าเจาะได้หมด นะคะผ่าเจาะมา โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคกัน เรื่องของโชคมีบ้างไหม ตัวตนของคุณ1 เดือนนี้ค่ะ ว้าว ใครรอเงินเยียวยา ใครรอเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอมานาน คิดว่ารอมานาน หรือเงินที่คุณรอ มันอาจจะต้องค่อนข้างใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่ง นะคะตรงนี้ด้วย โอเคส่วนบางท่านก็จะมีโชคกับลูกค้าอยู่แล้วอันนั้นอะ เงินปันผลก็ได้เงินเก่าๆก็ได้เงินที่รอมานานได้นะคะตรงนี้เงินโบนัสอะไรก็ว่ากันไป นั่นคือในเรื่องของการเงินการทอง นะคะรวมไปจนถึงบางท่านจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนหนึ่ง นะฮะอาจจะมีเกณฑ์มีแนวโน้มก็ได้ฉันอยากจะไปทำบุญ อะไรแบบนี้ นะคะได้หมดทั้งนั้น อยากจะทำบุญสถานสภาสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นได้นะคะมูลนิธิอะไรแบบนั้นได้ นะคะใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของ ใครที่อยู่ในวัยเรียนอยากจะรอคอยข่าวดีในเรื่องของการที่แบบว่าเงิน กองทุนเงินทุนการศึกษาอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะมีนะโชคของคุณอะนะคะรู้สึกว่ามีด้วยใครที่ต้องไปวิ่งเต้นตกลงกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีขั้นคนมีตำแหน่งอะไรอย่างนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่ดีหรือคุณจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังก็คือเส้นสายการได้โชคของการงานนะคะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ระวังสุขภาพร่างกาย ดวงผ่าดวงเจาะมา ดวงปัญหาสุขภาพมา หรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การไปปรึกษาหารือพบแพทย์ก็ได้หรือจะเปลี่ยนแพทย์ทางเลือกได้ไหมรักษาทางเลือกได้ไหมก็มีส่วน นะคะตรงนี้ด้วยระวังความเครียด สุขภาพของคุณระวังความเครียดความเครียดประดังความเครียดปุบปับ นะคะตรงนี้การทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อ ด้วยนะนั่นคือในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ขอขยายหน่อยนะคะคืออะไร อย่างน้อยๆอุ้ยตายแล้วอย่างน้อยๆใครรอการเปลี่ยนใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโอกาสงานใหม่ๆนะคะ ใครที่ไปเจอปัญหาระวังนิดนึงนะคะปัญหากับใครก็ได้นะ ระวังให้มากๆหรือรวมไปจนถึงการขับขี่ยวดยานพาหนะหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาตรงนี้มันไปเป็นปัญหาในเรื่องของคดีความ จะมีปัญหาเกิดขึ้น นะคะหรือใครรอที่แบบว่าคดีความมันมีมาตั้งนานแล้วนะคะรอในเรื่องข่าวดีความคืบหน้าหรือรอความคืบหน้าในคดีความมันก็จะมีความคืบหน้าจะหมู่จะจ่าจะหัวจะก้อยมันก็ต้องมีความคืบหน้าตรงนี้ของชาววันอาทิตย์ด้วย นะคะ โอเคส่วนใครจะทำบ้านใหม่นั้นนะได้ทำบ้านใหม่ มันก็คือโชคบ้านใหม่นะคะได้โชคบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันแต่บางท่านปรับเปลี่ยนแปลง งานปุบปับฉับพลันแล้วก็มีปัญหาในสายงานปุบปับฉับพลันด้วย บางท่านโดนกดดันนะคะ หรืออาจจะโดนตรวจสอบอะไรหรือเปล่าคุณใครทำงานอยู่องค์กรระวังนะ คะตรงนี้มาดูกันแต่ถ้าเป็นพวกอาชีพของคุณเองอันนี้โชคดีอาชีพอยู่เบื้องหลังอาชีพที่ปรึกษาอาชีพปรับอาชีพแก้อาชีพไขอาชีพทนายนะคะอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ทุบก่อทุบสร้างได้หมดถ้าเป็นอาชีพของคุณอันนี้คือเรื่องดี ไม่ว่าคุณจะแบบอยากจะไปเปิดออฟฟิศของคุณเองเปิดสำนักงานของคุณเองอะไรแบบนั้นอันนั้นก็คือเรื่องดี โอ้มาละสุขภาพเธอ มีในเรื่องสุขภาพนี่ สุขภาพตรงนี้อาจจะเป็นเครือญาตินะ คะชาววันอาทิตย์ อาจจะเป็นเครือญาติได้ มีปัญหาสุขภาพหรือมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินไปกับเครือญาติ นะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนนอกนั้นบางท่านจะต้องรีบเคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเองด้วยค่ะเพราะตัวเองมีหนี้ภาระหนี้สินอยู่นะส่วนใครจะไปยื่นสินเชื่ออันนั้นก็ได้อยู่นะจะไปยื่นสินเชื่อ โอเคการผิดใจกับใครบางคนการถูกหักหลังได้ไหมได้ด้วยการถูกหักหลัง นะคะก็ระวังไว้นิดนึงนะของชาววันอาทิตย์โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ ไม่ได้ทำสนานแล้วคลิปประจำวันเกิดนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตรงนี้ มาดูกันนะ คู่รักครอบครัวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รายละเอียดใครอยากจะรู้จริงๆนุ่นนะคะเรื่องของดาวเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ยมีหลายราศีก็ไปฟังใน12ราศีควบคู่กันไป ด้วยเช่นกัน ความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวจะส่งเสริมกันนะแต่ระวังมีเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วย รวมไปถึงบางทีก็อาจจะหมายถึงการขัดแย้งการวิวาทะกับใครบางคนคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้น นะคะตรงนี้ก็จะมีคนใกล้ตัวตรงนี้ได้ทั้งนอกบ้านได้ทั้งในบ้านได้หมดทั้งนั้นน่ะ ของชาววันอาทิตย์ ส่วน ช่วงนี้ค่ะ บางท่านจะมีโชคทางการเงินลับๆของตัวเองก็ได้ช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนการเงินของคุณ นะคะตรงนี้ด้วยมาจากความสามารถของคุณเองส่วนตัว วันอาทิตย์ใครอยากจะทำอะไรกับตัวเองมีโอกาสได้ทำอะไรกับตัวเองนะถ้าคุณจะตั้งใจทำช่วงนี้ความอึดอัดในใจมาคู่รักครอบครัวก็ต้องมีความอึดอัดในใจ แต่คนเราที่อยู่กินกันมานานอ่ะบางทีอ่ะนะคะอย่าแค่บอกอย่าแค่ว่าอุ๊ยต้องอึดอัดในใจอะไรอย่างนั้นกลัวว่าแฟนจะไปมีคนอื่นแฟนเจ้าชู้คอยมานั่งจ้องจับผิดกัน แค่คนเรายิ่งอยู่กันนานมากขึ้นเท่าไหร่เราต้องยิ่งรู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้นเท่านั้นก็ต้องยิ่งบริหารเสน่ห์กันดูแลเอาใจใส่กันดีๆนะคะอะไรอย่างนั้นน่ะแค่นั้นเอง ส่วน เนี่ยช่วงนี้คิดมากคิดเยอะนะคุณน่ะ นะคะคิดว่าอุ๊ยแฟนเจ้าชู้นู่นนี่นั่นด้วย ส่วนสำหรับ บางทีก็อาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายไปกับคนใกล้ตัวนะ ได้เหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายบริวารได้เหมือนกัน หรือช่วงนี้ อาจจะมีบริวารแข็งข้อ ได้ด้วย เขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้หรือเขาอาจจะพูดอะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าคิดมากคิดเยอะ ได้ด้วยนะคะชาววันอาทิตย์โอเคแต่จะมองว่าคุณคิดมากคิดเยอะ แต่เรื่องอื่นของคุณดีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงงานไปเกี่ยวข้องอสังหาอยากจะทำอะไรตอนนี้เขาหมายถึงการต้องรีบเร่งถ้าคุณจะต้องเร่งรีบทำอะไร นะคะตรงนี้แล้วก็บางท่านก็จะมีโชคด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมาดูกันค่ะ คนที่มีปัญหาความรักจะเป็นไงบ้าง ว้าว คนที่มีปัญหาความรักรักเขามากมายเหรอ รักแล้วตัวเองมาทุกข์ใจนะโดนโกหกพกลมเนี่ยนะ ระวังความรักแบบในเรื่องของเอาไงความรักที่มันเป็นกรรมความรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือความรักที่มันเป็นทุกข์ ความรักที่เจอโกหกพกลมได้เจอคำหลอกลวงได้หมดทั้งนั้นความทุกข์ใจของคุณมันมาอยู่แล้วหรือคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไร้วี่แววมากๆเลย ที่จะทำให้คุณมีความสุข หรือไร้วี่แววที่มันจะชัดเจนเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการพัฒนาการกับคนอื่นอยู่หรือเขาอาจจะไปลุ่มหลงหรือเขาอาจจะไปพัวพันติดพันใครไปติดพันพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มไปติดพัน พ่อไม้แม่ไม้ได้ไหมได้ด้วยนะคุณอาจจะคิดมากตรงนี้ แต่บางท่านเนี่ยความรักก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทุกข์มันไม่มีอะไรที่พัฒนาเลย มันไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นเลย และคนของคุณเขาอาจจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบังตลอดเวลาอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะคือการตัดสินบางทีก็อาจจะหมายถึงคุณเองที่คุณจะต้องตัดสินใจ นะคะแล้วก็บางท่านก็รู้เลยว่าแฟนเจ้าชู้ด้วยเดี๋ยวก็ต้องมีนู่นมีนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมานั่งคอยระวังต้องมานั่งคอยระแวงต้องมานั่งคอยจับผิดตลอดเวลาเพราะแฟนเจ้าชู้ค่ะ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะตอบว่าถ้าจะบอกว่า บางทีความรักอะอย่างเช่นที่บอกอย่างบางคนเป็นแค่แฟนกันแต่บางคนอยู่กินกันนะบางคนอยู่กินกันบางทีต้องทำอย่างไรล่ะเราก็ต้องหันหน้ามาคุยกันตรงๆไหมเราก็ต้องบริหารเสน่ห์กันบ้างไหม ถ้าคนอยู่กินกันแต่ใครที่เป็นแฟนกันบอกเลยค่ะจุดเปลี่ยนมา จุดเปลี่ยนแปลงมานะคะการห่างเหินการเว้นระยะห่างการถอยคนละก้าว แต่ถ้าต้องการถอยคนละก้าว มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ นะคะเพื่อเขาเรียกว่า เพื่ออะไรที่มันเบาบางลงอะถ้าจะถอยคนละก้าวแต่บางท่านจบค่ะ จบความสัมพันธ์ ก็เชื่อว่าคุณอาจจะได้แฟนเจ้าชู้ แล้วก็อีกอย่างเขาก็น่าจะมีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณหรือเขาแกล้งปกปิดกับคุณหรือเขาปิดหูปิดตาคุณหรือเขาไม่ให้คุณบางท่าน แฟน มีสื่อโซเชียลเขาอาจจะบล็อกปิดหูปิดตาคุณไม่ให้คุณได้รู้ นะคะว่าเขาไปแชทคุยอะไรกับใครก็ได้ แต่ถ้าณวันนี้มันอาจจะเป็นการถอยห่างคนละก้าว นะคะส่วนบางเคสที่ต้องจบเนี่ยก็เพราะว่าปัญหาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมรับผิดชอบอะไรกับคุณหรอกคุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเขาคนนี้เจ้าชู้หรือเขาคนนี้ยังรักสนุกอยู่ยังอยากจะบริหารเสน่ห์อยู่นั่นแหละคือประเด็น นะคะคือประเด็นด้วยมันก็คือการแล้วคุณก็รู้ว่าปัญหาตรงนั้นเราไปแก้อะไรเขาได้เราแก้นิสัยเขาไม่ได้ นะคะบางทีก็อาจจะหมายถึงการถอยห่าง มาดูชาวโสดกัน ชาวโสดนะคะ โสดเป็นยังไงบ้าง โสดมีแต่มิตรภาพดีๆงานผลประโยชน์ธุรกิจความสำเร็จโอกาสงานใหม่ใครรองานใหม่ บางทีคุณอาจจะ อาจจะวาดหวังค่ะ <laughs> อาจจะหวังเรื่องของงานเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่นะชาวโสดเท่าที่เห็นแบบนี้นะคะ เรื่องของความรักอาจจะหมายถึงรออนาคตก็ได้ รอชีวิตของคุณมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงก่อนอาชีพการงานที่มั่นคงก่อนรายได้รวยก่อนบางทีค่อยรอรักก็ได้แต่บางท่านก็มีความคิดแล้วว่าฉันก็อยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวแล้วมีคนเข้ามาขายขนมจีบค่ะ นะ วาจาเสน่ห์แพรวๆ พูดจาเนี่ยโอ้โห นะคะแพรวๆมาก แต่ทั้งนี้ ก็ให้ดูกันไปนะ ให้คบกันได้มิตรภาพกันได้ดูกันไปอะไรแบบนั้นนะคะคนโสดให้ใช้จังหวะเวลายาวๆเลยค่ะอย่ารีบหลงเชื่อ นะคะอย่ารีบหลงเชื่อเผื่อเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณได้ด้วยอีกต่างหากของชาววันอาทิตย์ คนโสด บางทีอ่ะหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ารักใหม่มีเข้ามาแต่เราอยากจะเป็นมิตรภาพเพราะใจยังไม่ไปปล่อยวางเรื่องราวคนในอดีตเลย ยังตัดเยื่อใยไม่ลงเลย นะคะตรงนี้ด้วย โอ้โหชาวโสดช่วงนี้ หลายๆท่านมีการมีงานที่ต้องไปติดต่อกับผู้คนคนไกลอันนี้ก็เป็นส่วนนะงานธุรกิจเพราะบางท่านมีการติดต่อผู้คนคนไกลแล้วบางท่านช่วงนี้ มีแต่เรื่องของงานจริงๆ นะคะมีแต่เรื่องของงานจริงๆทุกอย่างคือคุณลุยงานอะเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ความก้าวหน้า ส่วนในบางท่านนะคะ จะมองว่า คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะรอรับคำตอบอะไรจากคุณอยู่ก็ได้นะ รอคำตอบ นะแต่ถ้าคุณปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธ ก็ไม่เป็นไรเขาก็ไป จะมองว่าเขาก็ไปเขาก็มีทางเลือกใหม่ ถ้าคุณปฏิเสธ แต่ถ้า สมมุติว่า รอคำตอบจากคุณถ้าคุณบอกเขาว่าเราก็ค่อยๆดูกันไปก่อนเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อน คุยกันไปเรื่อยๆก่อน ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะตรงนั้นก็ไม่เป็นไรมันก็แฮปปี้ดีมีความสุขดีเพียงแต่ว่าเรามองว่าความรักครั้งใหม่มันก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหนเลยก็มีนะคะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาจริงๆค่ะของชาววันอาทิตย์นะแต่ถามว่ามีคนมาชอบคุณอยู่แล้วมาจีบคุณอยู่แล้วหรือคนที่ชอบคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขามาสนุกไหมเขามาเล่นๆไหมมันเป็นความชอบแบบ ชั่ววูบชั่ววาวชั่ววูบชั่วคราวอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยระวังอย่างเดียวก็คือรักที่เข้ามา ระวังเขา มีเจ้าของ นะระวังอย่างเดียว ระวังไปเป็นมือที่สามใคร มาดูกันค่ะบทสรุปของชาววันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์บะโชคมาตั้งแต่สำรับแรกแล้วการเงินของคุณ นะคะการติดต่อการค้าการเจรจา ต่างๆการเงินจะมีผลประโยชน์ผลพลอยได้ที่ดีบางท่านมีโชคการเงินจากธุรกิจต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลด้วยใครอยากจะเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางช่วงนี้การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทล่ะหรือการทำอะไรของคุณอย่าใจร้อน ใครรอคอยอะไรอยู่ รู้สึกว่ามันอึดอัดรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรอคอยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางท่านก็รอคอยเงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง ด้วยนะ คะก็ระวังนิดนึงด้วยระวังในเรื่องของ อะไรที่มันแรงๆใส่กันกับคนใกล้ตัวคำพูดเป็นในเรื่องของคำพูดหรือกริยาอะไรก็ตาม นะคะของชาววันอาทิตย์โอเคใครจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานช่วงนี้เซนแรง นะเซนแรงบางท่านก็จะมีเซนโชคหรืออาจจะไม่ใช่เซนแรงแต่บางท่านจะมีช่องทางแหล่งรายได้ลับๆรายได้ไม่เปิดเผยหรือรายได้ที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณรวมไปถึงมาจากความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะตัวด้วยของชาววันอาทิตย์นะคะค่าใช้จ่ายมีค่ะรอบด้านเลยแล้วก็บางทีชาววันอาทิตย์ช่วงนี้อารมณ์ตัวตนของคุณอยากจะเป็นโลกส่วนตัวสูง อารมณ์ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายก้าวก่ายนิดนึงอารมณ์แบบสวิงหน่อยๆด้วยนะคะของชาววันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะเช้าวันอาทิตย์นะคะก็ขอให้ทุกท่าน สมหวัง สำเร็จเพราะว่าเด่นมากๆคือเงินนะเด่นมากๆคือในเรื่องของการเงินการทองค่ะเพราะไพ่ตัวตนของคุณก็เปิดออกมาดีๆด้วย นะคะแต่ในเรื่องของความรัก เชื่อว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะคะไว้ไปติดตามในคลิป EP อื่นค่ะคลิป12ราศีอะไรแบบนั้นนะคะนี่ห่างเหินห่างหายหายหน้าไปนานมากเลยสำหรับคลิปประจำวันเกิดก็ลองทำดูเพราะว่าเอ๊ะทำไมมีคอมเมนต์ว่าทำไมเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้าจะกลับเข้ามาทำก็อาจจะทำเดือนละหนนะคะก็ อยากจะให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็เป็นกำลังใจแต่ถ้าแบบว่าทำกลับมาทำแล้ว ไม่มีคนดูไม่มีคนฟังอีกก็จะ ทีนี้ นู่นแหละปีละหนละนะคะปีละหนละปีหนึ่งก็ไปในเรื่องของ ปีใหม่ละอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ก็จะพยายามจะกลับมาทำด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ